มันซื้อน้ำมันนั่นได้หัน
ไผ
ซื้อน้ำใส่ได้หัน
ผู้ใดซื้อ
นี่ยินน่ะ
เอาซื้อมันก็มีที่มีแปลงมันอยู่แม่นบ่
ต่อบอกว่าน่ะ
คือสิมาล้อมเอาของเฮาเฉยซะ
ล้อมหัวนั่นตันเลย
ตันตัวจากถนนใหญ่เข้ามาบ่มีทางเข้า
หมวย
จังว่าอยากรู้ทางเข้ามันอยู่ไสหั้นนะ
ตาที่แล้วพี่ แล้วงานบอกส่วนนี่แหละ มันสิเที่ยวทหารไปหัน
เออ สัตว์สุดพุ่นจุดพุด
เขาน้อยหมดแล้วปลาขวดปูน
นั่น พูน
เมาอย่างแต่หน่วย
ปู่เป็นผู้ทางไว้แม่นบ่
ว้ายเบิดบ้านเบิดเมืองเขาเลย
อืม
ย่านที่แม่มันเนี่ย อันนั้นเขาซื้อแล้วหัน
อืม
เขาส่ง ซื้อน้ำมัน เขาบอกใช่
อืม เอาตีเก้าสิบแปดแล้วได้เนาะให้จำได้อยู่ได้เนาะ อย่ามาโกงกันได้ติ
ว่าโกงยังไงวะโกงบ่
โกงทางเขานี่แหละ
วาย ไม่โกงเลย
ศูนย์ทีมรถรับผู้เนาะ
นี่ไรมันเอาหากินซื้อแล้วทำศูนย์
สร้างสาธารณะก็ต้อง ก็ต้องปล่อยเป็นสร้างสาธารณะตัวเนาะ เห็นบ่ว่าห้อมหัวตันแนวใด
โอ้ ก็ หอดเฮือนนี้จังใด
เส้นนั้นล่ะ
โง่ใส่กูขามผล
นั่น
เขาแต่วัดผล
นั่น
หนทาง
มันเป็นหนทางใหญ่เด้หนทางน้อยๆเด้ที่ผมบอกนี่
ทางน้อยๆนั่นแล้ว
หนทางใหญ่นั่นเขาล้อมหัวใส่เบิดแล้ว
ว่า ของเขาขายอ่ะนะ ทางน้อยทางจากเฮือนอิกวัน
อ่า
อิกวันมันก็บ่ได้ตัน
ล้อล้อเขาได้แม่นบ่รถใหญ่เขาได้บ่
เข้าได้เลย ว่าแต่มีคนเที่ยว หน้าบ้านมันน่ะเขาไปหัน
เอ้าไผสิกล้าเที่ยวถ้าเขาล้อมหัวไว้เลย แต่คันบ่มีทางเที่ยวก็สิไปเที่ยวทางเก่าแหละทางสาธารณประโยชน์ตัวเก่าแหละ
แล้ว ก็เว้ากับ กันเลยพวกกูบ่ทันตายบ่ คันอยากเว้า กูไปบ่ได้ พอเล็งพอไม่ พอหนิง พอตัดพอใบ ลุงสู้ เบิดบ้านนั่นแหละ
อืม
เฮ็ด
เป็นเยื่องไปเฮ็ดนำเขา
เฮ็ดเลย มันสิบ่เฮ็ด ผมมีตายแล้วบ่ ผมมีมันแต่หึงแล้ว ผมต่อ แต่ดินมันเกิด อีหลายมันมีหยังมีแต่หาเอาของหมู่
บ่ได้ว่าหลายเว้าเว้าเว้าเรื่องทางเข้าไปเฮามันบ่มี
นั่นแล้วอีหลายมันหากิน
ไผมา
มันบ่เว้าหยัง
ไผมากันทางเฮาเข้านั่นนะ
แต่กี้มีกกตาลอยู่หั่นมีโพนอยู่หั่น ข้างนี้คือวัน ไผสิล้อมเอา
เดี๋ยวจักมื้อมันสิพาปู่ขี่รถไปเลาะเบิ่ง
มันบ่รอยากดอก แต่บักช่วงนี่แหละ มันเตินเข้าไปโลดแล้ว
ขี่ไปเบิ่งก็มันตันมันสิไปแต่แตดแนวใด
บอกเขามอง มาทางเบาบ่เชื่อเลย
ให้เขาว่างติ
ของทางเดิมเด้
เออ มันเป็นที่ตาบอดเด้อที่ที่มีทางเข้าอยู่เด้อติ
เอาแล้วกกตาลเขาก็ปั๊มกกตาล
ใน ในโฉนดก็มีอยู่ทางสาธารณประโยชน์อยู่
ก็มีเลย บ่มีอย่างนี้คือกันนี่ตัดไม้ของกูจนว่าดับเบิด ตัดไปผมมัน ชายแดนมันลงของ
ไผตัดเดี๋ยวนี้
พวกกูนี่แหละกับพ่อหนิงกับพ่อเล่ง ของไว้ ไอ้ล้านเว้ยเบิดบ้านนะ มั่งเฮือนคนสิตายไปนำ
อืม
มันมาสิมีทางอยู่เฮือนกู บ่เรื่อง คือกันล่ะก็ว่าหลายหลายเลยเอาซื่อๆแล้วบ่ได้รักษาให้ไผนะ เขาบ่ให้ปลูกเขาก็ปลูก ของคนบ่มีหยังคนผู้ซี่ มุ่น ย่างกินเลย ปันกันมีแต่จุกขา ที่สงมีหลายแล้ว ปันกัน ผลสุดท้ายก็มาขาย ที่ดินต้นนา อีเจงหันนี่ จงไว้ทางอ่อนหลอดนั่นเข้าไปเฮือนลูกเทือน มีอยู่ทางเดินตัว แต่ที่เราไปพุ่นแต่วัดเห็นไหม